ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำการสอนการลงโปรแกรมที่ชื่อว่า Sony Vegas Pro สิบสี่ กันนะครับ โอเค อย่างแรกเราต้องเริ่มทำการแตกไฟล์ก่อนครับผม ครับผมแล้วกดปุ่มโอเคตกลง แล้วก็ใส่ password ลงไปครับ password ของเราก็จะมี M A W T O นะครับ แล้วกดไปที่โอเค นะครับ รอการแตกไฟล์สักครู่นะครับผม อ่า พอแตกไฟล์เสร็จแล้ว ก็จะได้ตัวนี้มานะครับ เราดับเบิลคลิกเข้าไปดูครับ อ่า ดับเบิลคลิกเข้าไปอีก ครับผม แล้วเราก็จะได้ไฟล์อย่างนี้มานะครับ ทั้งหมดเป็นสี่ตัวนะครับผม การติดตั้งเราก็จะดับเบิลคลิกไปที่ตัวแรกนะครับ ตัวนี้ โอเค ดับเบิลคลิกเข้าไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะมีตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็กด yes ไปนะครับ หรือใช่นะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็เลือกไปที่ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็กด next ครับผม แล้วเลือกอันแรกนะครับผม แล้วก็กด next ต่อไป ตรงนี้นะครับเราก็เลือกนะครับที่จะเอาลงนะครับ ว่าเราจะเอาโปรแกรมไว้ที่ drive ไหนนะครับ ผมขอเอาไว้ใน drive C นี่แหละครับผม แล้วก็ขอกดโชว์ที่ desktop นะฮะ แล้วก็ install ได้เลยครับ โอเค ตรงนี้ก็รอสักครู่นะครับ ไม่นานเกินรอเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวโปรแกรมตัวนี้นะครับของเราจะมีการ crack ครับ การ patch ลงไปนะฮะ เพื่อที่จะให้ใช้งานได้อย่างถาวรนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตรงนี้เราก็จะตัดไปจนถึงเอ่อตอนที่เสร็จเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กดที่ Finish ไปเลยครับ โอเคครับ ถ้าเกิดเข้าไปที่โปรแกรมเนี่ย ก็จะเข้าได้ปกตินะครับผม แต่เราก็ต้องทำการ มันจะให้เราใช้ประมาณ เจ็ด วันหรือ สามสิบ วันนะครับผม เราก็ต้องออกไปก่อนครับ ออกโปรแกรมไปก่อน ไป patch มันครับผม เราทำการแตกไฟล์ตัวนี้ครับผม อ่า แตกไฟล์มันออกมาเลยครับ อ่า เราก็จะได้โฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปครับผม แล้วก็คลิกเปิดครับ โอเคครับ กดใช่ครับ โอเคครับ กดไปที่อันนี้นะครับผม โอเค กดไปที่อันนี้ครับ โอเคครับ เปิดขึ้นมา อ่ะครับผมเปิดขึ้นมาแล้วก็รอการอัปโหลดของมันเสร็จนะครับผมเราก็จะสามารถใช้ได้เลยนะครับผม ใช้จนกว่าเครื่องจะเจ๊งเครื่องจะพังทลายลงไปกันเลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวถ้าเกิดตรงนี้ยังไง เดี๋ยวก็จะรอไปจน มันโหลดเสร็จเข้าเลยนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการเปิดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถใช้งานได้ปกติได้เลยนะครับผม เครื่องไม่พังอย่าหยุดใช้กันนะครับ โอเคครับ วันนี้เราก็จบการนำเสนอนะครับ การ install นะครับ ทั้งหมดนะครับผมทั้งมีการ crack การ patch ด้วยนะครับผม โอเค ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ